สวัสดีครับวันนี้ช่องคำผาน Channel นะครับนี่คำผาน Channel สิมายำไข่ให้กินนะครับพี่น้อง เบิ่งกันครับยำไข่ครับ ไข่หยัง ก็ค่อยว่ากันนะครับ มาถามเนี่ยไข่หยัง
ไข่ห่างหั่ง
บ่แม่นไข่ห่างหังไข่ไดโนเสาร์ดอกคนกาฬสินธุ์ก็ต้องไข่ไดโนเสาร์เนาะ ยำไข่ไดโนเสาร์นะครับ วันนี้เมนูคำผานนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบของเราไข่ครับพี่น้อง วัตถุดิบของเขาไข่มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไข่ก็สิเป็น ไอ้ยางตูมหน่อยนึงนะครับเนาะ
บ่แม่นไข่ห่างหั่งบ่
บัวไข่ไดโนเสาร์อย่างวะ นี่มาจากกาฬสินธุ์นึง ไปขุดมาจาก กาฬสินธุ์นี่คนกาฬสินธุ์ก็ต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์เนาะ
บ่ น่ะคือ
อืมคนกาฬสินธุ์ก็ต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับเนาะ
เบิ่งกล้องแหน่
ครับนี่ครับตรงนี้ครับ โอ้ยไข่ก็ได้
เบิ่งกล้องแหน่
อืมมือกระล่างอยู่ด้วยครับ จะว่ามาล่างดิ นี่ครับขั้นตอนแรกเขาก็ปอกไข่ก่อนด้วยครับ ปอกไข่ครับพี่น้อง ปอกไข่ก่อน ไม่รอวันนี้ก็สีปอกไข่ก็สีเสียบอยู่แล้วตัวเนาะ ไข่ไดโนเสาร์ครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งไว้ครับไข่ไดโนเสาร์
ข้างหลังคือหยังข้าวสารบ่ข้างหลังอะ
ตรงนั้นก็ข้าวสารมาจาก
กระสอบ
อันนี้บ่ได้
กาฬสินธุ์บ่
ว่าอันนี้บ่ได้มาจากกาฬสินธุ์นะครับมาจากลำเลีย
โอ้ยแย่อยู่
<laughs> มาจากลำเลียครับ วันนี้ก็ห้องก็สีบ่อันนี้ปานไหนนะครับเนาะแต่ก็แบบโอเคครับครับปลอดภัยกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็พอดีว่าสิ้นเดือนครับ เอาไข่มาประมาณสักสามหน่วยพอครับพี่น้อง
เบิ่งกล้องนำแหน่อะ
นี่ครับ
ให้เขาเห็นหน้าแหน่
นี่ครับช่องคำผาน Channel นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเข้ากับมาอันนี้ก้อนเด้อเนี่ย เกียร์ไข่เอาไข่เรียนไข่ไดโนเสาร์เรียนได้ครับพี่น้อง <laughs> ไดโนเสาร์เรียนได้ครับ นี่ครับไข่ไดโนเสาร์เด้อครับพี่น้อง ว่ามันไข่ไก่เด้ไข่ไดโนเสาร์ คนกาฬสินธุ์เฮ็ดมันก็ต้องเป็นไดโนเสาร์เนาะครับเนาะ เรื่องไดโนเสาร์นะครับเนาะ นี่ครับ เอากะ อันนี้ให้มันนี่ก่อนนะครับให้มันแตกก่อนให้มันนี่ก่อนนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ
สิเฮ็ดหยังบัดนี้
ไม่ก็ขาเบิ้งครับพี่น้องมันจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ไข่ไดโนเสาร์นี่ เจ้าเซฟเดียนเจ้าบ่รู้จักแล้ว เซฟคำผานสิเฮ็ดให้เบิ่งไดโนเสาร์นี่ นี่ครับ เข้ากับเติมมันนี่ไปนะครับเนาะนี่เติมลงไปครับอันนี้ นี่ครับ วัตถุดิบของเราก็มี มีนะครับ มีผักหอมครับ ใส่ผักหอมลงไปครับพี่น้องใส่ลงไปโลด นี่ครับ ใส่ลงไปครับแล้วก็มีกระเทียมซอยนะครับ กระเทียมซอยนี่ครับ ให้มันหอมนะครับแล้วก็มีพริกพริกแห้งนะครับ นี่จัดลงไปครับพี่น้อง
ใส่ลงไป
ก้อยไข่ครับพี่น้องอืม ขาดไม่ได้นี่อันนี้มาจากไสก่อน
น้ำปูมาจากไอ้ตั้งเหนือ
มาจากทางเหนือนะครับมาจากทางอุตรดิตถ์นะครับ
ลับแล
มาจากทางอำเภอลับแลนะครับเนาะเอามาใส่ลงไปครับอันนี้มันเป็นสูตรผสมผสานนะครับ
กึ่ง กึ่งจ้อนก็เพราะมันสิขม
อันนี้มัน มันเป็นแบบสูตรทางนี้นะครับเนาะสูตรแบบคำผานผสมผสาน ยำไข่ไดโนเสาร์กับผสมผสานกับเมืองลับแลนะครับประมาณนี้นะครับ เอาก็ใส่ลงไปครับก็ต้องใส่หลายนะครับพี่น้อง มันใส่หลายมันสิแซ่บหลายนะใส่หน่อยๆนี่ใส่ซ้ำนี่นะครับ เครื่องส่วนนะครับเนาะต้องกับคนลงไปครับพี่น้อง รับรองว่าความแซ่บนี่สุดยอดครับ เพราะว่ากับปลาแดกบ้านเฮาแหละครับปลาแดกเป็นน้ำเปล่านะครับเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับผงนัวครับ
ผงนัว
ใส่จักประมาณ ใส่ประมาณสองช้อน สองช้อนนะครับ
หัวสิบ่ด้านบ่
ไม่สองช้อนกับโบราณเนาะนี่ครับสองช้อนของสูตรคำผานนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับแต่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำบักนาวครับมื้อนี้คำผานไม่ได้เตรียมตัวมานะครับมื้อนี้คำผานก็สิเอาน้ำบักนาวแบบนี้นะครับ
น้ำปังนาวขวด
บักนาวขวดนะครับเนาะ ใส่หลายกันหน่อยใส่หลายเสียบหลายคือผงชูรสเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงมาถ้วยลงมาถ้วย นี่ครับ นี่คำผานก็สิใส่สองช้อนแต่ก็สิซิมเบิ่งก่อนนะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดนะครับ ยำไข่ไดโนเสาร์สูตรคำผาน Channel นะครับ ใส่ ใส่น้ำปูนะครับเนาะผสมประสานกับ เหนือนะครับเนาะ ใส่กันนะครับเนาะ ทางเหนือนะครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวคนๆเข้ากันก่อนนะครับนี่ คำผานบอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดครับเมนูนี้ ขาดอย่างเดียวขาดยังเหรอขาดความอร่อย เดี๋ยวเข้ามาในซิมเบิ่งนะครับเนาะ ว่าขาดยังนะครับ อืม คำผานก็รู้แล้วนะครับว่าขาดยังนะครับ เราต้องใส่น้ำหมักนาวไปอีกนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้เตรียมมาแต่คำผานวันนี้น้ำหมักนาวในตัวนะครับเนาะอืม เปรี้ยวไม่เผ็ดครับพี่น้อง แซ่บๆครับบอกเลยว่า สุดยอดครับพี่น้อง คำผานนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผลออกมาก็จะเป็นจังซี่ครับนี่ครับ ยำแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ กับข้าวห่อกินกับ เหมาะสำหรับกินกับข้าวต้มนะครับเนาะข้าวปรุงเค็มๆในจักหน่อยปรุงเปรี้ยวๆเค็มๆในจักหน่อยรสชาติเผ็ดๆจักหน่อยนะครับเนาะ
รสชาตินัวไม่กลัวใคร
รสชาตินัวๆผงชูรสหลายๆนะครับเนาะใส่หลายเสียบหลายนะครับ อีเฮากะ นี่นะครับอันนี้ เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับข้าวต้มนะครับก็ต้องใส่กินกับข้าวต้มนะ นะครับเดี๋ยวคำทาน
ที่ไปไทยบ่นี่
นะครับประมาณดีข้าวต้ม นี่ครับเอาข้าวต้มคำผานก็สิ นี่นะครับเนาะ ต้มคำผานก็สิมี มีปลาอันนี้นะครับเนาะปลาซิวทะเลนะครับนี่ นี่ครับกินกับ กินกับไข่นะครับเนาะ มองเห็นจานข้าวต้มมันเนี่ย <laughs> หวานแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ของเขาก็สิเป็นนี่นะครับ นี่ครับปลาซิวปลาซิวทะเลนะครับเขาไม่ต้องปรุงข้าวต้มเขาเขากินแบบ ข้าวต้มจับกังครับ แล้วก็มากินกับกับไข่นี่ครับสุดยอดครับอยากทำทานกินให้ดูนะครับเนาะเสียบครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อืมฮ้อน <laughs> ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยว เป่ากันด้วยครับพี่น้องก่อนกินนะครับ ถ้าบ่เป่านี่ก็สิฮ้อนคือคำผานดินใหม่นะครับนี่ครับ อือหือ นัวแล้วครับพี่น้อง ไม่ต้องปรุงครับกระต้มเขาไม่ต้องปรุงมากหรือเขากินกับเป็ดตัวนี้เนาะครับหรือจะกินกับกับข้าวแบบนี่ก็ได้เนาะครับเนาะกินกับข้าวเจ้ากินกับข้าวเหนียวแบบสุดยอดครับพี่น้อง แหม่ผมผ่านแบบ อืม
คลิปนี้
การันตีครับ สูตรคำผานสุดยอดครับ กะเดี๋ยวเดี๋ยว กะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่องคำผานด้วยครับ ผมก็ขอสวัสดีครับอ้าว บ๊ายบาย